กลับมาเรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้คุณผู้ชมคะหลายคนเนี่ยใช้โอกาสในช่วงวันหยุดยาวการประชุมเอเปคนะเดินทางไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดค่ะโดยเฉพาะที่ถ้ำนาคาแลนด์มาร์คถ้ำพญานาคชื่อดังของจังหวัดบึงกาฬการท่องเที่ยวคึกคักเป็นพิเศษค่ะ มาแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวอย่างคึกคักนะคะหลังจากไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายนนะคะซึ่งรัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดพิเศษส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวจองที่พักล่วงหน้าในจังหวัดบึงกาฬเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะที่ถ้ำนาคาค่ะแลนด์มาร์คชื่อดังของจังหวัดที่นักท่องเที่ยวต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตนักท่องเที่ยวก็ต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อมนะคะเพราะว่าทางเดินขึ้นถ้ำนาคาก็ต้องมีลักษณะเป็นทางเดินป่าขึ้นเขาอะค่ะนี่เลยแบบนี้เลยระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรสลับกับบันไดต้องฟิตร่างกายไปให้พร้อมค่ะ ระหว่างทางนะคะเราก็จะเจอกับผนังถ้ำมีลักษณะคล้ายเกล็ดของพญานาคตามความเชื่อของชาวบ้านในทางหลักทางวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาว่า sun crack ที่เกิดจากรอยแตกบริเวณหน้าผิวของหินและมีการเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิที่แตกต่างกันจึงทำให้มีรอยคล้ายเกล็ดของพญานาคนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็เดินไปเรื่อยๆคุณผู้ชมคะเมื่อเดินมาถึงด้านบนสุดเนี่ยค่ะเราก็จะเจอกับเจดีย์หลวงปู่เสาสีทองอร่ามเลยนะคะและพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ให้ได้กราบไหว้สักการะเรียบร้อยสบายอกสบายใจนะแล้วก็ได้ไปสบายตากันต่อเลยค่ะที่มีจุดชมวิวธรรมชาติที่สวยสดงดงามตรงนี้เราสามารถมองเห็นฝั่งสปป.ลาวรวมไปถึงเห็นวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงได้อีกด้วยค่ะ สำคัญที่สุดหลังเที่ยวกันเสร็จคุณผู้ชมค่ะก็อย่าลืมนำสิ่งของขยะต่างๆลงมาทิ้งข้างล่างกันด้วยนะคะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะเพื่อให้แหล่งท่องเที่ยวสวยๆซึ่งเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังแห่งนี้อยู่คู่กับคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวไปนานๆนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ